นี้ ตอนนี้ตะวินเขาจะมาสาธิตเปิดค่อยๆเปิด เปิดฝั่งนี้
เอาไม่มีคนมาโว้ตู้ไม่ได้มอง
มาทางนี้ เปิดไป อืม โอ้โห
ตุ้มผ้าตุ้มผ้า โอ้โห
เยอะไหม
เด็ก
เยอะไหม เอาลองเก็บหมุนเอานะหมุนเอา หมุนหมุนเอาใช้วิธีหมุนเอา หมุนหมุนเอา เออเอา
มาให้
ชิมดูที่หวานไหมนะ วันนี้ตะวิน
อืมเพิ่มเลย
นักดนตรี
อืม อืม
ได้แต่ดูเขาแต่ไม่อยากปลูก ก็ได้แต่มาดูนี่แต่วันนี้แต่มาหาพามาดู
ใหญ่บรอมแล้วเนาะ
นี
อืม่ เดี๋ยวไปไหน
เออเอา มาชมปีหน้าก็ชมใหม่ทีนี้ก็อีก อาทิตย์เดียว ก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้ว ขอบคุณพรีเซนเตอร์คุณพ่อตวินกเชนรำ นะซึ่งมาเก็บ ชิมก่อนเขาแล้วตอนนี้
ผู้ผู้ผู้ตีดนตรีไทย